6 นิสัยในความสัมพันธ์ที่มันโคตรจะ toxic แต่คนส่วนใหญ่อะค่ะกลับคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติมีอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังค่ะ ข้อแรกก็คือเวลาที่ทะเลาะกันนะเราจะชอบขุดประเด็นเรื่องเก่าๆที่เป็นความผิดของอีกฝ่ายหนึ่งอะมาพูด อย่างเช่นแฟนเราเคยคุยกับแฟนเก่า หรือว่าเคยทำอะไรผิดมาค่ะ แล้วทีเนี้ยมันมีเรื่องทะเลาะขึ้นมาอีก ต่อให้มันจะไม่ได้เป็นเรื่องเดิมแล้วก็ตามอะแต่เราก็จะขุดประเด็นนั้นมาว่าที่ตอนนั้นเธอยังเคยทำแบบนั้นเลย หรือตอนนั้นเธอก็เคยทำแบบเนี้ยแต่เรายังให้อภัยเธอเลย แล้วแทนที่เราจะทะเลาะกันแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวปัจจุบันเราเคลียร์ให้จบอะมันก็จะกลายเป็นว่าเราไปดึงเรื่องในอดีตทำให้ทะเลาะกันใหญ่โต ข้อที่2ก็คือเวลาที่เราต้องการอะไรหรือโกรธไม่พอใจอะค่ะ เราจะไม่ชอบพูดตรงๆ แต่จะใช้วิธีการเงียบหรือบอกอ้อมๆหรือใช้วิธีการประชดเพื่อให้อีกฝ่ายรู้ตัวแทน ซึ่งข้อเนี้ยเมื่อก่อนเราก็ชอบทำนิสัยแบบนี้บ่อยมากๆ ก็คือการเงียบไม่อยากพูดตรงๆ แต่จริงๆมันโคตรทำลายความสัมพันธ์เลย เพราะว่าเวลาที่เราไม่พอใจอะไร แล้วเราเงียบไว้อะค่ะ มันก็จะทำให้อีกฝ่ายเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำอะไร เราถึงจะพอใจ แล้วพอเราเก็บไว้อะ มันก็จะเกิดการอารมณ์น้อยใจหรือว่าหงุดหงิดมากขึ้นไปอีก มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราทะเลาะกับแฟนได้บ่อยขึ้น แล้วก็เหมือนเก็บอารมณ์ไว้แล้วไม่ได้เคลียร์ให้มันชัดเจนอะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันพังในระยะยาวได้ ข้อที่3ก็คือชอบขู่ว่าจะเลิกหรือชอบตัดพ้อในความสัมพันธ์เวลาที่มีปัญหาไม่พอใจหรือว่าทะเลาะกัน เพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้ไปอีกฝ่ายนึงอะค่ะ ที่เขารักเราอะ เขาจะยอมทำตามใจเราหรือทำในสิ่งที่แบบเราต้องการ แต่พอเราทำบ่อยๆอะ มันก็อาจจะเกิดความแบบทำลายความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งได้ หรือว่าแฟนเราเขาอาจจะคิดว่า เอ้ย เราพูดอยากบอกเลิกแบบเนี้ย เราอยากเลิกจริงๆหรือเปล่า แล้วพอเราทำบ่อยๆเข้าอะ อีกฝ่ายนึงถ้าเขาทนไม่ไหวเขาก็อาจจะบอกเลิกเราไปเลยก็ได้ เพราะมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่บั่นทอนความสัมพันธ์หรือทำลายความรู้สึกกันได้แบบเยอะมากๆ โดยที่แบบเราอาจจะคิดไม่ถึงเลย ข้อที่4ก็คือเราจะชอบโทษอีกฝ่ายหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่ อย่างเช่นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดจากที่ทำงานหรือที่อื่นมา แล้วเรามาเจอแฟนที่เขาอาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นไม่ได้ หรือว่าแบบพูดจาอะไรที่มันแทงใจเราในช่วงนั้นนะแล้วเราไประเบิดใส่เขา เราก็อาจจะโยนว่ามันเป็นความผิดของเขา ก็ได้ทั้งๆที่บางทีคำพูดของเขามันอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำลายความรู้สึกเราขนาดนั้น หรือเขาแค่อาจจะพูดของเขาปกตินั่นแหละ แต่พอเราอารมณ์หงุดหงิดอะ เราก็ไปโทษเขาว่าเขาเนี่ย เพราะคำพูดของเขาทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะการกระทำของเขา เพราะความไม่สนใจของเขามันทำให้เรารู้สึกแบบไม่พอใจไม่ดี หรือแม้แต่บางคนที่เขาแอบคุยกับแฟนเก่า หรือว่าแบบนอกใจเราอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะโทษเราก็ได้ว่าก็เป็นเพราะเราไม่ดูแลตัวเอง เพราะเราเปลี่ยนไป เพราะเราอย่างงู้นอย่างนี้ เขาถึงนอกใจ ข้อที่5ก็คือใช้ความรักเป็นข้ออ้างในการหึงหวง เรารู้สึกว่าข้อเนี้ยหลายๆคนน่าจะ relate แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าก็เพราะว่ารักไงถึงได้หวง ถ้าไม่รักก็คงแบบไม่หึงไม่หวงหรอก แต่จริงๆแล้วอะค่ะ เรารู้สึกว่าการที่เราหึงหวงแฟนเนี่ย มันเป็นการที่เราไม่เชื่อใจแฟนของเรา แล้วมันก็เป็นจุดที่ทำให้ความสัมพันธ์มันพังลงได้ง่ายอะ เพราะเหมือนแบบว่าเวลาที่แฟนเราไม่ไว้ใจเนาะ เขาก็จะมีการแบบ ถามซักไซ้เยอะหรือแม้แต่กระทั่งเช็คโทรศัพท์ดู GPS ของเราอะไรแบบเนี้ยซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเราไม่ได้ไม่ไว้ใจแฟนแต่เราแค่ไม่ไว้ใจอีกฝ่ายหนึ่งที่เข้าหาแฟนของเราเพราะเรารู้สึกว่าทุกคนรู้ความจริงข้อนี้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่ามีคนมาชอบแฟนเราแต่แฟนเราไม่ได้เล่นด้วยไม่ได้แบบเปิดใจอะเขาก็ไม่ได้จะไปมีใครอยู่ดีดังนั้นเราเลยรู้สึกว่าการหึงหวงมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่า toxic ไม่ว่ามันจะมากหรือน้อยก็ตามอะดังนั้นถ้ารักกันก็เชื่อใจกันไว้ดีกว่า ข้อสุดท้ายก็คือการให้ของขวัญหรือว่าทำดีเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของตัวเอง อย่างเช่นเวลาที่เราโกหกแฟนหรือทำอะไรผิดไว้อะค่ะหรือแบบเรายังเคลียร์ปัญหากันไม่จบเลยแต่เราก็แบบ ไปกอดแฟนไป อ่ะพาไปกินของอร่อยๆหรือให้ของขวัญเพื่อให้เรื่องมันจบอะเรารู้สึกว่ามันเป็นแค่การหนีปัญหา แต่บางทีที่แฟนเราอาจจะรู้สึกว่าเรื่องนั้นมันยังไม่เคลียร์เขาก็อาจจะเอาประเด็นนั้นน่ะมาพูดมาชวนทะเลาะกันได้อีกซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ดีสักเท่าไรแล้วมันก็อาจจะสร้างบาดแผลไว้ในใจของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยก็ได้แล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างก็มาแชร์กันได้นะคะ